โยให้สวัสดีคุณผู้ชมนะครับทุกท่านด้วยนะครับผมโยผมเป็นใครผมเชื่อกชานะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft นะครับอยู่กับนายmod ที่มีชื่อว่า Spider Queen นะครับผมนี่เป็น part ที่ 3 แล้วนะครับแต่เราก็ยังไม่มี Spider ตัวไหนที่มันพิเศษพิเศษเกิดออกมาจากไข่ของเราเลยครับซึ่งจริงๆแล้วผมทำผิดนะครับน้องๆบอกว่าจริงๆแล้วเราจะต้องใช้ cocoon ที่มันยังมีชีวิตอยู่นะครับผม oh my goodness นี่ผมจะต้องไปหา cocoon ที่ยังมีชีวิตอยู่แบบเนี่ยแล้วนี่มันดันตอนเช้าด้วยเดี๋ยว oh my god นะครับผมจะทำยังไงดีผมไปนอนไปนอนมันก็นอนไม่ได้ว่ะนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมว่าผมมีกองทัพที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งอยู่นะครับผมอยู่ทางด้านนี้นะครับ แต่ตัวนี้มันก็ไม่ยอมโตสักทีเนาะนะครับงงแต่ตัวนี้โอ้โหตัวใหญ่สุดแล้วนะครับผมแต่ว่ามันยังไม่ได้คลอดมาจากที่ผมฟักไข่นะครับ แต่มันรู้สึกว่ามัน spawn เกิดออกมาเองเนี่ยครับผมก็นับว่าเป็นการ last shot ที่ดีนะครับผม oh my goodness นะครับแต่ตอนนี้ผมอยากจะได้ตอนกลางคืนมากเลยครับเพราะว่า cocoon เราน่าจะพร้อมแล้วไม่ใช่ cocoon เว็บเราครับผม เว็บเรามีค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวอันนี้นี่ จะเริ่มค่ำแล้วหรือเปล่านี่ครับมันนอนไม่ได้ครับไปอยู่ตรงรังมันก็กดคลิกขวามันก็นอนไม่ได้เอาเฮ้ยนอนได้ด้วย นอนได้แล้วเหรอ เดี๋ยวมึงอย่าบอกว่าเกมกูค้าง เฮ้ย เกมผมค้างว่ะ ไอ้บ้านอนแล้วทำไมกูเป็นอย่างนี้ fuck you โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้ นะครับกดคลิกขวาปุ๊บ เกมมันค้างสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ ชิบหายแล้วกูดันไปตบทิ้งอีก oh my goodness โอ้โห เว็บกู นะฮะโอ้ยเศร้าใจ ก็แดงอีกโอเค นะครับ เนี่ย มันไม่นอน โอเคนอน มึงนอนได้แล้วนะ มึงนอนได้แล้ว โอ้ my god oh my fucking god นะครับมันนอนไม่ได้ครับผมผมจะต้องกด ESC เพื่อออกมานะครับไม่อย่างนั้นมันไม่ยอมนอนสักทีครับผม จริงๆมันจะต้องกดคลิกขวาปุ๊บนอนปั๊บเลยนะครับ อาจจะเป็นบั๊กนะครับผมแต่ตอนนี้ข้าวเรายังไม่มีกินเลยครับทำไงดี ไม่เป็นไรเราจะไปหาอาหารกินกันก่อนดีกว่านะครับตอนนี้ผมวิ่งไม่ได้แล้วนะครับผมอยากจะเป็นตอนกลางคืนมากเลยนะครับจะกดใช้ time set มันก็กระไรกระไรอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะเป็นการโกงกันเกินไปนะครับ What the เฮ้ยอันนี้มันแมงมุมที่เพิ่งเกิดมาใหม่แต่ตัวนี้มันเป็นสีแดงนะครับเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่สีแดงดิมันก็ตัวปกตินี่หว่าแต่ทำไมตรง บริเวณคอมึงเจ๋งจังเลยวะ <laughs> บริเวณลำตัวมันสุดยอดมากเลยครับผมหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวอันนี้ชื่ออะไรครับ เราจับมันได้ไหม โอเค จับมันไม่ได้ครับผม นี่นะครับ เยี่ยมมากนะฮะ อันนี้นี่มันเป็น cocoon ที่ผมกินแล้วนะครับ อร่อยมากด้วยตะกี้นะครับ ไปหา อะไรกินดีกว่าไหม ผมคิดว่าเราจะต้องถึงเวลาทำฟาร์มขึ้นมาแล้วแหละครับ เพราะว่าดูจากกิจจลักษณะแล้วนะครับ กิจจลักษณะนะครับผม ดูจากอันนั้นแล้วนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราขาดแคลนข้าวบ่อยมากนะครับ เราจะต้อง ปลูกพืชแล้วนะครับผม เป็นแมงมุมแต่กินพืช ดีเว้ยนะครับ เดี๋ยวอันนั้นมันใส่ชุดเกราะเพชรป่ะครับ เดี๋ยวนะ player แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตบ seed ก่อน โอ้ยใส่ชุดเพชรด้วย ไม่ต้องเข้ามา โอ้โห ผมตีทีเข้า3เข้า4นะครับ กระโดดติดขี้เข้า5เอง ติดขี้อีกทีหนึ่งว้าว เยี่ยมมากลูก อ่ะใส่รองเท้า โอ้ เยี่ยมไปเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราจะต้องทำการตบเมล็ดต่อไปนะครับ เพื่อที่เราจะได้ เอาเมล็ดไปปลูกข้าวที่บ้านเนี่ยครับผม แย่มากครับผม นะฮะ เป็นแมงมุมแทนที่กูจะได้กินเนื้อนะครับเนี่ย โอ้ พูดแล้วเครียด โอเค เราได้มา7เม็ด 7เม็ดนี่ยังถือว่าน้อยศาสตร์นะครับ ผมมีกระดูกอยู่2อัน ถ้าผมบดเป็น bone meal นี่ผมจะได้เยอะไหมเนี่ย ได้6อัน 6อัน น่าจะทำข้าวได้สัก2ต้น <laughs> นะครับ ถ้าเราปลูกทันทีนะ โอ้ ไม่เป็นไรนะครับ แถวนี้หญ้ายิ่งมีน้อยๆอยู่ด้วย 9 เม็ดถือว่าพอไหม ไม่พอว่ะ จริงๆ พูดเลยว่ามันไม่พออ่ะนะฮะ 10 เม็ด 11 เม็ด 12 เม็ด 13 เม็ด 14 เม็ด 15 เม็ด โอเค 15 เม็ดพออย่างวะ เอาสัก 20 เม็ดนะครับผม ถึงจะได้อิ่มนะครับ จริงๆ เอากี่เม็ดมันก็ได้แหละนะครับ แต่ว่าเอาเยอะๆหน่อยก็จะดีนะครับผม เพราะว่าขี้เกียจมาหาหลายรอบนะฮะ อุ้ยชุดที่ผมไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าเหมืองเลยนะครับเนี่ย ยอดมากเลย แต่เดี๋ยวอันนั้นทำไมมันลุมเล้ากันเมามันมากครับผม เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันลุมเล้ากันเมามันมากอ่ะ อุ้ย what the ใครทำอะไรล่ะอู้ เอ็งปล่อยใยใส่เราเหรอ บังอาจมาก โอ้โห นี่แสดงว่าเป็น Spider Queen ตัวอื่น อุ้ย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 โอ้โห ร้ายกาจร้ายกาจ เอาแล้ว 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 บะแล้ว บะแล้วนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวห้ามเข้าใกล้นะ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนมันเป็นพวกเราบ้างวะ เฮ้ย ไอตัวนี้มันอันธพาลยังวะ เฮ้ย ตัวเล็กๆนี่อันธพาลมากอะเฮ้ย เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งปล่อยใหญ่ โอ้โห ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็ก ด้วยความเร็วที่แบบเร็วเหนือเสียง เฮ้ย เดี๋ยวไอ้นี่มันเป็นแมงมุม Enderman โอ้โห ไม่ มันปล่อยใยอัดหน้าผมอะหมายถึงเจ้าหมอนี่นะ โอ้โห กูสาช่วยไอ้บ้าไอ้นี่แน่ นะครับ เฮ้ย ตอนกลางคืนแล้ว เวลาที่เราจะได้ออกหากินนะครับผม 20 เม็ด นะครับ ขอหาก่อน อุ้ย เดี๋ยวกูหิวข้าวเหรอ ชิบหายแล้วไง นะครับ ไม่มีอะไรกินด้วย โอ้ เดี๋ยว มึงยังไม่ต้องมา repopulation ตอนนี้ครับผม reputation ตอนนี้นะฮะ โทษโทษโทษตะกี้พูดผิดนะครับ ทำไงดีวะ ต้องหาซอมบี้เลยครับ เฮ้ย แกะ แกะ นี่มัน 1.7.10 นี่มีเนื้อแกะให้กูพร้อม ตูดแล้ว ตูดแล้ว โอ้ shit โอ้ shit เดี๋ยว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  อะ อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมมี night vision นะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ ทำยังไงดีครับเนี่ย เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเข้ามาเดี๋ยวกูตาย เพิ่งหิวข้าวอยู่ตะเกียไอ้นี่แน่ เอาเหรอ เอาเหรอ ว่าได้ของอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ ช่างมันเถอะ โอเค ตรงแถวนี้มันเป็นน้ำแข็งด้วยดิ ผมจะไปปลูกพืชได้ตรงไหนวะนั่นน่ะ bone meal ผมมีเพิ่มนะ แต่ผมจะต้องทำ ที่พรวนดินกันนะครับ โอเค ได้มาแล้วนะครับ time to farm นะครับผม หาเวลาฟาร์มอย่างนั้นเหรอ ตรงแถวนี้มันมีแต่ทรายว่ะ ผมต้องไปทำพั่วก่อนนะครับ ต้องทำพั่ว ไม่อย่างนั้นนี่ ผมจะไม่สามารถทำอะไรได้ต่อไปนะครับ โอเค เยี่ยมมากครับผม ทำพั่วต่อนะครับ โอเค เฮ้ย ผิด โอเค ต่อไปได้เวลาแล้วจะต้องไปขุดดินแล้วครับ หวังว่ามันคงไม่หิวตายหรอกนะ ตอนนี้ผมจะต้องไปหาแล้วครับ ไปหาซอมบี้ เนื้อซอมบี้อย่างน้อย เนื้อซอมบี้ก็ยังดีครับ จริงๆ โอเค เราขุดเอาตรงนี้ โอเค ได้เวลาถ่ายตรงนี้ออกมาแล้วครับ การเป็น โอ้โห ผู้นำที่ดีนี่ยากมากเลยครับเนี่ย โอ้โห ตายตายนะครับ ผมจะต้องเอาดินไปปลูกไว้ตรงกลางทะเลนู่นเลยนะครับ เพื่อที่จะให้มันออกเขตของหิมะหน่อยนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นนี่ทะเลมันจะแข็งครับผม พอทะเลมันแข็งแล้วเนี่ยมันแน่นอนนะผม เพราะว่าข้าวมันไม่โตนะครับ เพราะว่าน้ำมันกลายเป็นน้ำแข็งหมดนะครับผม ทำให้การเกษตรของเรามาดูแย่นะครับ เอ้ย เอา หมวกเราคืนมา กระจายออกไปข้างนอกตรงนั้นหน่อย โอ้โห ตัวโคตรใหญ่อะ โอเค ไปครับผมไปครับ หวังว่าคงไม่มีผีสางนางไม้อะไรมาเหยียบ ต้นพืชต้นกล้าของผม มันตายหรอกนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าไหม ค่อยๆค่อยๆครับผมค่อยๆโอเคนะครับเราปลูกด้านข้างมาอีกนิดนึง โอเค โอเคนะครับ ทำฟาร์ม โอเค ต่อไปเราจะต้อง รีบพรวนดินนะผมแล้วก็รีบเอานี่หย่อนเลยครับ เพราะว่าผมไม่มีข้าวเลยนะครับแล้วก็ผมยังไม่เคยตายเลยนะครับสักชีวิตนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะรักษาสถิตินี้ไว้นะครับผม เฮ้ยอ๋อมันหมดก่อนโทษโทษเอา bone meal เร็วรีบโตโอเค ได้มา1ต้น2ต้น ชึบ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 โอ้ยหมดแล้วเหรอ God damn it ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ยอย่าเพิ่งตกโอเค ปลูกคืนเหมือนเดิมครับผม โอเค อ่ะ ดินเราหมดไม่เป็นไรทิ้งไปตรงนี้ก่อนนะครับ เราไป craft โอ้นี่นั่นนั่นนั่นซอมบี้เต็มไปหมดเลยเยี่ยมมากครับผม เราจะได้ กินข้าวแสนอร่อยขอทุบทีเถอะนะ โอเคอ้าวมึงไม่ drop อะไรให้ผมเลย เฮ้ยกลับมาซอมบี้ โอ้ยผมยิงมันก็ไม่ยอมหันหลังมาแล้วสิครับเพราะว่ามันไม่ตีเรานะครับผม ขอฟาร์มข้าวก่อนเถอะ โอเค ได้มาแค่นี้ก็ยังดีกินหน่อย กินอีกทีนึงโอเคนะครับเดี๋ยวเราค่อยไป craft ขนมปังเพิ่มนะครับผม ขนมปังผมว่าผมได้แค่สองก้อนนะครับ นับได้ว่า noob มากครับผม แต่ไม่เป็นไรนะครับเราได้เจ้าหมอนี่มาเยอะพอสมควร โอเคเอาโคคูณมาครับผมเราจำเป็นที่จะต้อง จับแมงแล้วครับ เราไปหาสเกล ถ้าเราเอาตัวพิเศษที่เป็นสเกลนี่ท่าทางน่าจะเจ๋งมากนะครับ แต่ว่า ประเด็นก็คือเราจะต้องหาตัวอะไรมากินก่อนเพื่อที่เราจะได้ไข่อะดิครับ มีน้องบอกว่าให้ลองตีมันจนเลือดเหลือ1เหลือ2นะครับผมมันจะจับง่ายขึ้นนะครับถ้าผมตีครั้งหนึ่งผมว่ามันขี้แตกแน่เลยวะเราจะจับโอเคนะครับได้ผลนะครับผมเราจะ เบรกมันออกมานะครับผมแล้วก็ไปหาตัวอื่นจับนะครับผม ต้องการกินข้าวเพิ่มก่อน โอเค กินขนมปังโอเคนะครับแต่เลือดกูไม่เพิ่มครับผม เยี่ยมมาก <laughs> ไปหาตัวอะไรมาจับโอ้ยเดี๋ยวอันนั้นมันคนนี่นะผมคิดว่าคนคนนั้นน่าจะสาหัสนะครับเพราะว่าน่าจะต่อสู้กับซอมบี้มาตะกี้นะครับผม ชื่ออะไรนะเนี่ย Creeper Creeper Manager ไม่อะมันยังไม่ตายตบมันอีกทีนึงยังโอ้โหมันตบผมใกล้ตายไอ้บ้าเอ้ย มาถึงเวลาที่ต้องจับแล้วลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา โอ้ยบ้าเอ้ย โอ้ยโอ้โหว้าว เอ้ยจับดิโอเคนะครับเราจะกินเขานะครับผม หวังว่าเราคงจะได้ไข่ออกมานะ <gasps> ไม่มีไข่ โอ้ my god ตายแล้วไม่มีไข่ โอ้ shit นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมเก็บไว้เดี๋ยวผมค่อยกินนะครับเราได้สเกลมาหนึ่งอันผมยังไม่กินมันนะเพราะว่านี่เราจะต้องใช้ในการกกไข่นะครับ สเกลเดี๋ยวมันก็ยิงกูตัวเย็นหรอกนะครับผมแต่เราไม่มีทางเลือกนี่หว่า เอาโหสิเหอะ โอเค นะครับ เราต้องทำการพังมันอีกอันหนึ่ง มานี่โอเค ซอมบี้เราเอาเนื้อก่อนนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นตัวความสามารถพิเศษผมคิดว่าซอมบี้นี่ไม่น่าจะเป็นตัวที่มีความสามารถพิเศษนะครับถ้าเรากกไข่ ครับผมไม่แน่ใจนะ โอเค เยี่ยมมาก เราจะหาตัวอะไรมาฆ่าเพิ่มดีครับเพื่อที่เราจะได้โคคูณเพิ่ม ตัวนั้นดีไหม สเกลมากมายเฮ้ยสเกลเดี๋ยวมันยิงผมแน่เลยว่ะดูมันจ้องผมโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยมาแมงมุม ตีเองก่อนเดี๋ยวได้อุ้ย โอเค เยี่ยม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ เราจะกินเขาสักตัวหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเราค่อยทำการเสกไม่ใช่เสก เพื่อแล้วเราจะทำการดูนะครับผมว่าเราได้ไข่มันมาหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ผมเจอ big problem เลยครับนี่ครับผม witch ครับ ถ้ามันปล่อยอะไรไม่ดีไม่ร้ายใส่ผมนี่ตายเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นแหละนั่นแหละทำร้ายมันทำร้ายมัน นั่นแหละกระโดดกระโดดขย้ำขย้ำนั่นแหละ ดีมากลูกน้องนะครับ โอเค เอา cocoon skele ออกมา เราวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้ยโอ้โหดูมันทำหน้าโกรธเฮ้ยเดี๋ยวผมดันแดกมันเรียบร้อยแล้วเหรอ ชิบหายละไม่ให้ไข่ผมด้วยดิ แย่งเลยอะ โหผมไม่น่าลั่นไปกดที่ขวาใส่เลย ให้ตายเหอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังจะหาไข่ต่อไปเพราะว่าเรายังมี cocoon skeleton อีกอันหนึ่งนะครับ ยังถือว่าโชคดีนะครับผม nice job นะครับ แต่ทำยังไงถึงจะได้ไข่แมงมุมออกมาแบบรวดเร็ว นะครับเนี่ย ผมมีโบเอ้ยมีลูกอยู่18 ถือว่าเป็นการ จับที่ค่อนข้างน่าจะโอเคเลย เดี๋ยวจับ creeper ด้วยดีกว่าครับ creeper นี่ทางน่าจะสุดยอดมากเลย เป็นตัวพิเศษด้วยนี่แน่ อีกนัดหนึ่งโอเคเลือดเหลือ4แล้วครับถ้าเราตีเขาอีกครั้งหนึ่งเขาตายแน่เลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผิดตัวผิดตัว เยี่ยมเร็ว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 เก็บไว้ที่บ้านเก็บไว้ที่บ้าน โอเคนะครับได้ creeper มาอีกอันหนึ่งแล้ว ถ้ามันเกิดออกมาจะได้ bomb spider นะครับผม boom spider เออ อันนี้ก็จะได้ slinger spider นะครับ จับ creeper อีกตัวหนึ่งดีกว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอเคอุ้ย10 damage อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมงมุม don't to push man จับ โอเค เลิศ เยี่ยมครับผม โอเค เฮ้ย นั่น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 ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เราจะพยายาม ยิงเขาแบบไม่ให้เขาตาย อีกยิงตีน โอเค อีกตัวหนึ่งจับ โอเค นะครับ คราวนี้เราว่าเราน่าใช้ cocoon เนี่ยเราน่าใช้เว็บได้แบบว่ามีประสิทธิภาพเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> เออ ดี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 นะครับ เอิมมีตัวอะไรอยู่แถวนี้ป่ะครับเพราะปกติผมจะเคยเห็น เอ้ย นี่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  skele skele เข้า6เองเหรอ อีกนัดหนึ่งอะ อีกนัดหนึ่งหมอเองคงไม่ตายหรอกแล้วยิงตีน โอ้โห ตาย โอ้ย แย่จังเลย ไม่เป็นไร เราเอาแค่ของแค่นี้มา เฮ้ยเฮ้ยเอา bone มาไม่ได้ bone meal นะครับสำคัญอย่างยิ่ง ยิงอัดหน้าเหลือ10ยิงอีกคงไม่ตายนะ โอ้โห ยิงโดนตีนแล้วเสือกติดขี้ ไม่กอดเดี๋ยวอันนั้นมันวัวนี่นะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยิงผมเหรอ ไม่ยิงใช่ไหม ไม่ยิงไม่ยิงครับผม คือผมอยากรู้ว่าถ้าผมจับซอมบี้ cocoon ซอมบี้แล้วผมจะได้อะไรวะ อุ้ย เดี๋ยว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 เอ็งจะเล่นใช่ไหมลูก จะเล่นใช่ไหม โอ้ยไม่ Gosh dang it นี่ตัวนี้มันโดนไฟไหม้ครับผม ตบตายเหอะ ขอบคุณซอมบี้ถ้าผมตีออกมาแล้วมันจะได้เป็นซอมบี้พิเศษป่ะ พิเศษป่ะแทงซอมบี้โอ้โหผมเข้าใจผิดนะครับมันจะให้แทงซอมบี้ออกมานะครับผม โอ้ยซอมบี้รถถังน่าจะสุดยอดมากเลยนะครับเนี่ย เยี่ยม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 เราจะเอาไปกกไข่ที่บ้านนะครับเราก็ได้กระดูกมาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมเพื่อที่เราจะได้มีข้าวกินเดี๋ยวตะกี้ผมจำได้ว่าผมเจอวัวนะ หรือว่าผมจะทำการเกษตร เฮ้ยยังผมยังไม่กินเนื้อวัวดีกว่าเอาปล่อยไว้ดีกว่าเดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะล่อมันไปแล้วก็ทำฟาร์มนะครับ มีที่ไหนพญาแมงมุมทำฟาร์มโอ้ my goodness นะครับแต่ช่างมันเถอะ เศรษฐกิจพอเพียงยั่งยืนมากเรากินก่อนดีกว่าครับผม เพราะว่าผมไม่อยากให้มันปล่อยรถเยอะกว่านี้นะครับโอเคเราจะค่อยๆเดินไปนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเดินเร็วนี่รับรองว่า รถไปแบบห้อมภาพเลยทีเดียวนะครับผม เราได้ซอมบี้มาไม่ให้เราได้ โคคูนของ เจ้าหมอนี่มาเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอามาปล่อยไว้ตรงแถวนี้ไหนแถวไหนดีครับปล่อยไว้ตรงแถวๆที่มันเป็น ตรงนี้ดีกว่านะครับ หวังว่ามันไม่คงไม่ลื่นหรอกนะ โอเคเฮ้ยยามันลื่นนี่ว่าผมต้องการกินมันตัวหนึ่งครับผมเพื่อที่ผมจะได้ไข่มันออกมานะครับ ขอร้องได้ไข่มาโอ้เยี่ยมโอ้เดี๋ยวอันนี้นี่ตัวสำคัญเลยพี่มึงนะครับตกไปแล้ว ผมคิดว่าเราเอาออกไปจากตรงนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันลื่นได้ด้วย นะครับ แถวไหนดีอะผมคิดว่าผมอยากจะอุดตรงนี้มากเลยอะบล็อกทรายเรามีพอปะ อย่างน้อยๆก็ทำเป็นแบบลาวาสักช่องหนึ่งอย่างเงี้ย ไม่ต้องเอาเยอะขนาดนั้นนะครับผมโอ้โห ไม่พอครับผมนะครับมันมีหลุมพิเศษด้วยนะครับโอ้ my goodness แต่ช่างมาเถอะ ได้อยู่ได้อยู่นะครับเราจะโอ้โหตรงนี้ก็เป็นลาวาหรอกเหรอ เราฟักไข่ตรงใกล้ๆนี้ก็ได้นะครับเราจะทำการทำลายโคคูนที่เราไม่ใช้นะครับผมเพื่อที่จะได้เอาตัวใหม่เข้ามาแทนนะครับผม โอเค ตรงนี้มันตอนเช้าเหรอเนี่ย มันเวลาผ่านไปไวมากเอาไข่ วางไว้ใกล้ๆครับผมนี่ นะครับแล้วก็เอา บูม นี้ก่อนนะครับผม นี่นะครับเอาซอมบี้มาวางไว้ก่อนนะครับ เผื่อว่ามันอาจจะได้แบบ ตัวพวกนี้ เผื่อว่ามันอาจจะสุ่มเอาไงถ้าไม่ได้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมก็ได้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับขยับไปใกล้ๆเยี่ยม นะครับโอ้สุดยอดมากที่เหลือเราก็ไปทำการเกษตรยั่งยืนอีกแล้ว นี่ skeleton นี้ไม่มีประโยชน์มากนะครับ เราคิดว่าเราน่าจะขยายฟาร์มเร็วๆนี้นะครับผม <laughs> ได้มาหนึ่งหยวกดีมาก ไอ้บ้าเอ้ย ผมว่าต้องไปหาดินเพิ่มแล้วครับเพราะว่าดินเนี่ยสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรามากเลยนะครับกับการที่เราจะต้องทำการขยายฟาร์มนะครับผมดินมีอยู่4บล็อกโอเคพออยู่นะครับพี่เกียจไปขุดที่ไกลๆวะครับ Spider Queen ตรงนี้โอเค เยี่ยม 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 เยี่ยมบ้าเลยนะครับ <laughs> โอเคครับเป็นขนมปังก่อนครับ ตัวนี้เฮ้ยทำไมมันเลือดลดวะ ผมไปตบโดนมันเหรอหรือว่า เกิดจากการสู้รบ ได้ขนมปังมาอีกอันหนึ่งละ ว่าไงลูกน้อง นะครับดูแล้วท่าทางมันน่าจะแข็งแรงแต่ทำไมมันไม่ยอมโตวะ ที่มันเพิ่งฟักออกมานี่ก็เพิ่งฟักออกมามันเพิ่งฟักออกมาทั้งหมดเลยนี่หว่า นี่ goodness ตอนเช้านี่ผมจะหาตัวอะไรได้บ้างไหมครับเนี่ย ให้ตายเลยครับตอนเช้านี่เป็นอะไรที่ตูดมากครับนอนก็ไม่ได้ติดบักพร้อมนะครับผม โอ้มี goodness ทำไงดีวะ โอเคผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะตัดมาอีกทีนะครับผมตอนกลางคืนเลยดีกว่านะครับง่ายดีครับผมโอ้เราปลดล็อก achievement แล้วนะครับผมตอนนี้มันตอนกลางคืนแล้วนะครับ โอ้ยอดอะยอดไปเลยครับเดี๋ยวกินก่อน โอเคนะครับเรากลับบ้านไปเลยดีกว่านะครับตอนนี้ skin ผมแม่งก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยว่ะโอ้ตูเถอะนะครับตะกี้เราได้ของ skeleton มานะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมจะได้ใช้ skin switcher ด้วยนะครับผม อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยตะกี้ นะครับเห็นมันปลดล็อก achievement ขึ้นมาเป็น spider นะครับตายไหมเอ่ย ไม่ตายว่ะแล้วมันหายไปไหนวะ เวท หายไปไหนอะ หายไปไหนครับ อย่าบอกว่าเกิดมาแล้วตายแล้วน้อย เกิดมาแล้วตายแล้วนี่ มันไม่ดีนะ มันไม่ดีนะลูก โหผมไม่เห็นว่า ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหนี่บูมบูมบูมเฮ้ยตัวนี้มาแล้วมาแล้วตัวนี้นี่ เดี๋ยว ตบไอ้หมอนี่ออกก่อน skeleton นี่ผมไม่เห็นเลยว่ะนี่ทางนี้ทางนี้ เยี่ยมมากนะครับเราจะทำยังไงดีวะ ไข่เราหมดแล้วอะ เครียดเลยอะไม่เป็นไรตอนนี้ตอนกลางคืนนะผมเราสามารถไปหาได้นะฮะ เยี่ยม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 เฮ้ยอันนั้นถ้าเราเผื่อว่าเราจะได้ tank spider อีกตัวหนึ่งโอ้ยตอนนั้นนี่บอกได้เลยสวรรค์ นะครับ ดูดิแต่เราจะต้องจัดการ skele พวกนั้นก่อนนะครับ นัดหนึ่งโอเคเข้า10แล้วครับผมเราจะทำการจับเขานะฮะ อุ๊ย โอ้โหนี่ไง อย่านายอย่าตีแล้วนะ ออกมาออกมานี่ครับผมเฮ้ยอย่าเพิ่งตกไอ้บ้าเฮ้ยนี่ครับ เฮ้ย skele ตัวนั้นติดครับผม นับว่าเป็นอะไรที่เหมาะสมมากนั่นนี่ครับนั่นไงครับโอเค เฮ้ยเดี๋ยวดันปล่อยผิดตัว เฮ้ย โอเค เสียดายโคคูณไว้โอ้โห pickaxe กู ระเบิดไปคามือเลยอะ แต่ช่างมันเถอะครับเราสามารถทำใหม่ได้ครับผมเพราะว่าเราทำจากวัสดุกากๆนะครับผมวัสดุกากๆเลยอันนี้นี่วัวยังไม่ใช่เห็นซอมบี้อยู่ข้างในเราว่าเราน่าจะเอาแทงได้อีกตัวหนึ่ง ได้ please ได้ please โอเคไม่ โอ้ my god เลือดมันมี6นี่ครับ ตายตาย นะครับเดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูนะครับผมจะลองกินเจ้าหมอนี่ดูนะครับเพราะว่าเรามีเจ้าหมอนี่เยอะพอสมควรนะครับผมเรามาลองดูนะครับว่าเราจะได้ไข่มันออกมาหรือเปล่านะครับตอนนี้ต้องกลับไปบ้านด้วยดิ เอ้ยแต่เรามีเจ้าหมอนี่เยอะนะเอ้ยยังไม่กลับนะครับ สามารถทำได้ต่อเยี่ยมเดี๋ยวขอกินอีกอันนึงเถอะ เราจะได้แบบมีเจ้าหมอนี่เยอะขึ้นโอเคแต่แลกกับ hunger ที่ติดมาเป็นเวลายาวนานนะครับผม เจ้าหนูน้อยนี่โอ้ยถ้าผมจับเจ้าหนูน้อยนี่ ได้เหรอ จึ๊บ จึ๊บ เว้ยชึบ ไม่ทำอะไรหรอ อีกทีนึงชึบ เริ่มมาโอ้โห เหลือห้าเหลือห้ามา เยี่ยม เดี๋ยวมันก็กลายเป็นซอมบี้ธรรมดาเปล่าวะ แทงธรรมดา คุณหลอกดาว ยิงทีเหอะ ยิงอีกทีนึงโอเค เหลือ5แล้วครับ ถ้าใช้นี่ตีล่ะมัน damage เท่าไหร่วะอันนี้มัน ผมกลัวว่ามันจะ5เป๊ะๆอะดิ จึ๊บโอเค มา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 โอเค เยี่ยมครับผมตอนนี้เราหาเหลือ Enderman นะครับ Enderman นี่ผมไม่น่าไปกินมันเลย เสียดายมากอ่ะ เฮ้ยซอมบี้ธรรมดายาโอ้โหโอเค ยา นี่ตายไปให้หมดพวกบ้าเอ้ย นี่ ได้มาเพิ่มแล้ว เยี่ยมสเกล ยิงเหอะอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งโอ้โห ชิบเป่งอะต้องใช้นี่ฟันอีกครั้งหนึ่งครับผมอ้าว ตายห่าเลยอะอุ้ยยิงเหรอเอาใช่ไหมเฮ้ยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง จับดี เหลืออะไรเลยครับเนี่ยสุดยอดมากเฮ้ยเดี๋ยว มันเห็นเพื่อนมันโดนทำร้ายแบบชีวิตแค่โดนทำร้ายเดี๋ยวไม่เกี่ยว นะครับ เราว่า อย่านะอย่านะ เดี๋ยวนี่เอานี่ขอฉันกินเถอะ โอ้ my goodness เยี่ยมได้ไข่มาลูกหนึ่งก็ยังดีวะ ก็ยังดีก็ยังดีเอามาเราจะเอาแทงสต็อปเว้ย what the นี่เอาเข้าไปใกล้ๆหน่อยครับ ส่วนที่เหลือเราจะปิดหูปิดตากินครับซอมเอ้ย creeper เรามีเยอะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะกินมันอีกที เวท drop อย่างอื่นให้ผมด้วยดิ อันนี้เรายังมีอีกโอเคเราจะกินมันอีกทีนึง เฮ้ยยังดิ โอเค โอ้ยไม่ drop ไข่ฟ้า โอ้ my goodness drop ไข่เหอะจริงๆ จริงๆนะ สเกลเรามีกี่ตัวครับเนี่ย1 2 2ตัวแล้วเราน่าจะพอแล้วครับ ได้โปรด เฮ้ยยังเดี๋ยวรอกินตอนหิว นะครับผมรอกินตอนหิวดีกว่าไม่งั้นนี่มันไม่คุ้มค่า เอ๊ะ ไอ้บ้าเอ้ย เอาอีกทีหนึ่ง จะโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเองอย่าเพิ่งจุน spider ธรรมดานั่นแหละ ดีมากดีมาก นี่เฮ้ย เลือดเหลือ4จับยากจัดโอ้โหแม่งมีการยิงใหญ่กูพร้อมโอ้โหตัวนี้จับยากมาก ไม่ได้แล้วตัวนี้ผมจะต้องเอาไปสตาร์ฟไว้ที่บ้านแล้วมึงจับยากเกินไปนี่ ไอ้บ้าเอ้ยเอามันนี่เฮ้ยเราจะไม่เอาไปสตาร์ฟไว้ที่บ้านเราจะกินมันเป็นการลงโทษครับผม นะฮะ คืนให้ชีวิตมันอยู่คืนให้มันมีชีวิตอยู่ต่อไปนี่มันจะเป็นบาดแผลที่เจ็บปวดนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ดีต่อสุขภาพตายซะ เรามี เว็บอีกแค่3อันนะครับในการจับตัว เฮ้ยจริงๆผมอยากจะจับ Enderman นะครับ Enderman อ่ะ Enderman เดี๋ยวนี้มันไม่ warp มาเลยเหรอ ดูดิครับไม่มี Enderman นะครับ ถ้าเราลองดูไกลๆแล้วเนี่ย หรือว่า Enderman มันจะ มาแค่บางที อ่ะ กระโดดยิงโอ้โหเข้าเก้าเลยเยี่ยม นี่ไง กินเถอะโอเค ไอ้บ้า โอ้ย ไอ้บ้าเฮ้ยอย่าอู้ เยี่ยม no scope โอ้โหเข้าเก้าโอ้โหเฮ้ยไม่ ยิงไม่โดนโอเค ได้โปรดเยี่ยม เอามาอีก เหลืออีกอันหนึ่งครับผมอุ้ยนั่น Enderman Enderman ไม่ได้แล้วมาครับผมเพื่อที่เราจะได้ตัวที่มันมีพลังพิเศษนะครับ ทำทุกวิถีทาง อย่างแรกก็ต้องไปกระโดดบวกมันก่อน เฮ้ยมันเลือดลดมากกว่านี้โอ้โห มา เอาทีละตัว เฮ้ย ตัวนี้มันไม่ใกล้ตายวะ หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยไอ้บ้าเฮ้ยโอ้ยไม่นี่นึกว่าตัวตะกี้โอ้โหกู จริงๆมันมี2ตัวนะตะกี้ยืนคู่กันเลย นึกว่าตัวนี้มันใกล้ๆกันนี่ หายไปแล้ว รอครับผม นี่นะครับ โอเค8เลือด Enderman มี40เลยเหรอเนี่ย12ผมกลัวว่าผมจะตีแล้วติดเคียดิ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เสี่ยงนะครับ <gasps> Oh my goodness อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวอย่าพึ่ง อันนี้นี่อันนี้นี่ผมผลิตแท้งได้ด้วยอุ้ยอีกอันหนึ่งโอ้เยี่ยม เอากลับบ้านเอากลับบ้านเอากลับบ้านเยี่ยมไปเลย ตอนนี้ผมผลิตแท้งได้ด้วยนะครับตะเกียปะกลับบ้านกลับบ้านแค่นี้ผมก็มีคอลเลกชันของผมเกือบจะครบแล้วนะเนี่ยเหลือแค่ไปลงนรกครับผม My goodness สุดยอดมากเลย รับรองว่าจะได้ Enderman แบบ warp ได้ด้วยนะครับผม ยอดหน้าตาดีมากๆโอเคส่วนไอ้พวกนี้ที่ผมจะกินนะครับเพราะว่าเราจะต้องเอาไข่มันครับผม เฮ้ยเยี่ยมได้ไข่มาละ ทำลายทิ้งทำลายทิ้ง อันนี้นี่ตายยัง โอเค ออกมาออกมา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  นี่เราต้องกินตัวนี้ครับผม เราจะไม่ ให้มัน โอเค นี่ไข่มาแค่ตัวเดียวเองว่ะ เพลียเหอะ ตัวไหนครับ ตัวแท้ง ตัวแท้งนี่น่าจะตัวนี้ป่ะ ผมว่าน่าจะแท้งครับผม ตัวนี้มันน่าจะแท้งนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว โคคูณฉัน ไปลอยน้ำทำไมเอามา โหดันลอยน้ำไปด้วย เวรกรรม เอาเฮ้ย ตายเลยอะ ตัวนี้ก็ตายเลยครับ สองตัวนี้ตายนะครับ ตูดมาก ไม่เป็นไร ถือว่าเราได้ลูกสมุนเรามาเยอะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะทำ torch อีกอันหนึ่งนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวกูมีแล้วนี่ว่ะ เอามาปักไว้ข้างๆกันนะผมเพื่อที่จะไม่ให้มันหนีนะครับ จริงๆกูก็มีนะเว้ย ถ้าเอาจริงๆกูก็มีนะครับ ปักไว้ตรงนี้อ่ะอันหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้ามันเกิดมาผมมันจะได้แบบมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เอา Enderman ออกมาไว้ตรงนี้ นี่ ที่เหลือผมก็รอนะครับ โอเค แล้วก็ part นี้ก็ขอจบตัวลงไปก่อนนะครับผมว่าใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub มาสนับสนุนผมนะครับขอบคุณมากครับหรือทุยขอบคุณมากครับ